กำลังทาสีอยู่ อันอันนี้มีรองพื้นด้วยใช่ปะ
ครับ
เรือนะคะ นี่เรือ มีหลายขนาดมาก อยากได้ไซส์ไหน มีทุกขนาดนะคะ นี่ก็จะเป็นเรือใหญ่ ถ้าเรือตรงนี้นี่คือให้เช่านะคะ อันนี้จะเป็นเรือห้าเมตร แล้วก็จะมีเรือหกเมตร ยาเรือลงน้ำได้เลย แถมไม้พายให้ด้วย สามารถเช่าได้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพวกเรือที่เอาไปทำก๋วยเตี๋ยวเรือหรือจะลงน้ำได้ พวกนี้ยาเรือทาสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าซื้อเรือไปแล้วเรือจะรั่วหรืออะไร เพราะว่าเล็กจะเทสน้ำให้นี่ก็จะมีที่เทสน้ำ เวลาเรือยาเรียบร้อยแล้วก็จะมาเทสน้ำให้ก่อนว่าเรือรั่วหรือเปล่า แล้วก็จะมีการห่อให้นะคะ จะห่อให้แบบนี้เลยนี่ ห่อพลาสติกกันฝุ่นให้ลูกค้าด้วยนะคะ ใครสนใจมีเรือหลายขนาด ทักมาถามได้ค่ะ ราคาย่อมเยา ส่งทั่วประเทศด้วยนะคะ